พ่อโชว์ฝีมือตำบักหุ่งครับมื้อนี้ตอนเที่ยง แม่หิวข้าวมานั่งชิมก่อนแล้ว เพิ่มอยู่ก่อน
พอปานใดแจ
นี่ก็คือผัก
ยังหน่อยๆ
ครับสิกินกับผักไผ่ นี่แต่ผักไผ่นี่บ่พ่อ
กระดองแห้งก็มีอยู่
เราแห้ง โอ้สิกินหยังกระเดาแห้ง
ผมดีคือกัน
ผักอันแม่ก็ว่ามีผักกาดขี้หินอยู่
ใส่แล้วตู้เย็นบ่อยู่ในผักเขาในเฮือน
ตำบักหุ่งตอนเที่ยงครับมื้อนี้ แซ่บอีหลี นี่ข้าวปุ้นเหลือบ่พ่อ
ทิมมาละบูด ซื้อมาก็บ่กิน คนไปทิม อ๋อชิม
เดี๋ยวชิมละตักไปกินเลย หิวข้าวแล้ว รอเบิ่งตอนกินครับ ที่เบิ่งก่อนนั่นเพิ่มอิหยังบ่ ไหน พอแล้วบ่
ต้องเพิ่ม
พอแล้วก็โอเคครับ ครับบรรยากาศข้าวเที่ยงมื้อนี้ครับ หลายอย่างครับพ่อไปตำบักหุ่งมาเมื่อกี้นี้ครับ แล้วก็มี ปิ้งปลาข่อ ปลาอีฮื้อแล้วก็บัวแม่เป้ง ตำบักหุ่งกินกับผักหลายๆนี่ครับ ผักกาดหิน แล้วก็เกี๊ยวนี่ต้องเอาไปลวกก่อนนะครับจั่งสิแซ่บ
ลวกไปหน่อย
ถือ แล้วก็มีลวกผักกับต้มไข่ครับ ครับ เพราะว่าผักอันนี้ต้องกินถ้ามันสิคันคอครับให้กินสดๆต้องลวกก่อนผักหนาม มีผักพายครับตอนโดนแล้วจะเปื่อยแล้ว แล้วมีแจ่วแม่แจ่วปลาแดกบองแม่ใส่ผักหอมป้อมมาซั่นหอมๆแม่ว่า แล้วก็มีไข่มดแดงสดๆครับกินสดๆเลย บรรยากาศข้าวเที่ยงมื้อนี้ครับแม่กินอิ่มแล้วครับพาข้าวปั้นไปเที่ยวแล้ว ชิมส้มตำพอก่อนครับกับผัก แซ่บบ่ บิ๊กๆเลย พอไปตำมาเมื่อกี้ แซ่บมาก เค็มดอกกระเจียวสดๆครับ หอมหินไข่มดแดงสดๆ คนจะบอกมากจะผักหอมปลอม มาจำครับไข่มดแดงสิเข้ากันครับ บ่ต้องก้อยเลยกินกับแจ่วเลย ไอ้ลอก ใส่กับโจทย์ หนานี้หนามีโจทย์ครับหนา ใส่อีหลอกพร้อม แซ่บสุดๆ ขวดไม่เป่งครับ ไม่เป่งแม่ซื้อมาหมกละเศร้า กลับมา จะบอก ไม่ใช่ต้นแบบให้ลองพอเบิร์ดบอก แปดซ้อนนะ
ว่ามันเห็น
เอานี่ละหามายังกันนี่ เดี๋ยวแดกบองก็มีอยู่ พอเชฟตอนปลาแดกพร้อมตอนเป็นปลาแดกปลาเข็งครับ มีกลางโอ้มีเกล็ดพร้อม ลองกินตับกับผักพาย ผักพายกิน กับตับบังฮุงแซ่บๆครับ เอาจับไหหวานนะ ว้าวเดี๋ยวกินเอาดอก
ใจหักตัว
พายทำมันสดๆแซ่บค่ะ ปลาแดกบองรู้ไหม จะเปลี่ยนไปรสชาติมันเนาะ
ไม่จับ แกะ
จับบังฮุงพอ
แม่นบ่ล่ะ
ผักพายครับที่นี่ แซ่บมาก แซ่บแล้วมันไม่ใช่อีก ทำหุ้งจะเสียรส เฮ็ดต่ำปะ อันนี้ของแสบแล้วครับจะไปอุดรแล้ว ลวกผัก ลวกผักน้ำ แจ่วบอง แจ่วบองส่วนปลาแดก ครับตอนปลาแดกตอนนี้ใหญ่เลย ฉีกยาก กลับมาก อากาศหินครับ นี่แล้วแซ่บ สวยยังไม่นอนไงพ่อ สุดใจหลอกสุดยอด มือจะตึง
สดน้ำ
จุดงามผักเล่นนอนไง ไพ่ แค่ไปดิทำพุงพอ แซ่บมาก ไข่เหลืองก็ครับ ไข่เหลืองสดๆ ตั้งกล้องงามๆให้เบิ่งครับ ปั่นกับยายตึงมาอยู่แล้ว ตั้งใกล้บ่ค่อยได้เดี๋ยวจะเห็นกับเขา แต่ว่า อย่าแตกเลย ยังเขาปั่นมาแล้ว ปั่นมาแล้ว
แต่กินเขาเรื่องขาแม่
อืม
อะไรจะมา กินของพ่อ
ของมันอยู่เทิง ของอยู่เทิง
กับเขาปั้นบ่ ปั้นไปเล่นใช้มา ไอ้บ้านไหนแม่อยู่ข้างหลังนี่
มา เรียกขาอะไรอย่าง
เอ้าเพิ่งเครื่องพ่อ
40ว่าท่านไหนเฮ็ดอยู่ตัว
ข้าเห็ดคลิปอยู่
นี่บัตรเดียวว่า40
กูให้กับเบิร์ดอยู่ท่านนะเบิร์ดกับบัตรจ้างเขาสองบัตรเป็น40เพื่อเอา บัตร30บัตรหนึ่งบัตร10บัตรหนึ่งก็เป็น40
เขาไป บัตรที่บ้านเขาเลยมาคืน
บ่
เบิ่งมันเงินที่เขาเลยบอก
มันเป็นหยัง
จัก มันเคยเป็นจักเทื่อ กินตำบักหุ่งไปบ่แม่นแนวละท้องมัน
กินไหมมาคัก
แต่ว่า
แต่เพี่ยมึง
เพราะว่าท้องมันเป็นรายการ
มาแม่ขึ้นมา
กิน
กินแล้ว
ของเดี๋ยวเขาไปซื้อมันนี่
ยัง
ใส่ปลานิ่ม เดี๋ยวจะกินเลย
อุใส่ฟัน
เอามาปิดเลย
โอ้ใส่พริกเนี่ยหลายเนี่ยเนาะ
เอาไปใส่เลย มันก็ต้องหอม
เขาใส่สมเกลือเทศ พริกขั่ว เรื่องบางอันแถบไทยสุด งามให้เบิ่งเลยเด้อ
ใส่สองจุด
ว่า
จุดหนึ่งใส่ออกมางามเลย บัตร20 บ่ยอมนอนจังไรก็ได้ มันเล่นน้ำเขาอีนี่อีนางอีนี่ ไม่เอาน้ำหมกโอ้ย เก็บไม้เบิ่งกาบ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 เนี่ย
ใช้เขาปั้นมาแล้วบ่ เขาปั้นมาแล้วไปนอนเอ็ดเล่ทำไมเฮ้ย นกกับหมีมันอยู่ใส่นี่
เอาหามันลงมาให้มันกินงู
นี่บ่
มันบอกเย็น
นี่บ่ของเล่นไม้ปั้นบ่นี่เฮ้ย
โอ้ยจับปาก
แม่นหรือบ่นี่
ดำไปแล้ว
เฮ้ยเอามาแล้ว ให้แสบกันเด้อเอาแสบเอา เอาโลด
จับปากบุกบอก
โลดของมันโลด
เอามาเป็นไงพ่อมัน
ข้าวของมัน เอาข้าไปใช้น่ะ คุณเอาตัวไม้พร้อมเด้ตัวเก่าบ่เอาเด้อเพิ่น
ดำไปแล้ว
เออ จากของใหม่ของเก่าเหรอเด้อนี่บ่เพื่อนไม้ปั้นบ่นี่ ไอ้หมาพันธุ์ไหนนี่พันธุ์ชิสุเหมือนเขาปั้นบ่นี่ หึ โอ้ยหวงของใหม่เพิ่น ที่มีลิงจอกๆเลย <laughs> บ่สนใจลิงจอกๆเลยว่าทิน
นะ จะของใหม่ของเก่าเนาะ
เนื้อ
ห้องมึงเนี่ยว่าน้ำทิมมาเอาไปเลย
ยื่นมือใส่กับอะไรก็บ่ ตีนควบไว้
ห้องมาเลยเด้อ
แทงเบิด มีคนหยาดบ่มา แสบอยู่วงแหน่บ่แล่นมาโลดแย่นเขาหยาด
เอาลูก เอานี่ เอาเก็บของตัวนี่
โอ้ยแรงขาดนอน
ว้า นี่ก็เอาไปไว้
มาหานะว่าผ่านคน จับของอื่น จับของเจ้าของ จับของเจ้าของนี่ ฮ้อนบ่ลูก
แต่ไปยังอุดรมา
งานศพ หมู พอหมูมันตาย โตมาก
ไข่มดแดงกับแจ่วบอง เข้ากัน
อืม ไปกิน ดูเลย
แซ่บมากเลย เดี๋ยวบอกให้ก่อน ตามด้วยไข่มดแดง
เออ ซุปน้ำเสียเตา
เอ้า อันนี้มันเป็นอีกได้จึงบ่นี่ ของแป๊บมันเป็นยังไง
นอนลงลูก นอนลง
เสียงไว้ เสียงไว้ได้แต่แค่พุ่น
อย่าให้มันเถอะ
ยังไม่ได้แต่แค่เลย คือใครครับ แซ่บมาก ครับ ไข่มดแดงเล็กหมก ให้แม่กิน เอาละ อิ่มแล้ว
ว่าจะว่าแต่มันไม่ต้มไข่มันแล้วเศร้าเว้ย นั่นนะลูก
แซ่บมากครับ
เวลาบ่อาบน้ำบ่ลูก
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ